ทันทีเพราะวันนี้ครูมีสอบสิบข้อ ทบทวนนิดหนึ่ง วันนี้ก็ สุดท้ายแล้วของชั่วโมงนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของอิทธิพลของอินเดียกับจีน เมื่อกี้อิทธิพลจีนเล่าไปแล้วสองเรื่องเลยนะวันนี้หนังฉายสองเรื่องไปแล้ว อ้าว ทีนี้ลองมาดูลองมาดู อารยธรรมหรืออารยธรรมอินเดียกับจีนที่เข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยถูกไหมเอ่ย แล้วสุดท้ายมันก็ เขาเรียกอะไรหล่อหลอมเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ใช่ไหมคะเดิมๆแถบนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันก็เป็นแคว้นเป็นแคว้นเป็นกลุ่มนะแล้วเราค่อยมารวมกันเป็นประเทศไทยในตอนหลังถูกไหมเอ่ยก่อนหน้านี้หลายพันปีมากเพราะฉะนั้น ในช่วงกว่าจะมาเป็นประเทศไทยกว่าจะหล่อหลอมมาเป็น เอกลักษณ์ของคนไทยที่มีความเป็นเอกราชมีการไหว้มีพระสถาบันพระมหากษัตริย์มีสถาบันศาสนา มีบ้านที่สวยงามชื่อว่าบ้านทรงไทยหรือมีชุดที่ใส่สวยงามว่าชุดไทย ใช่ไหมคะเราก็มีการหล่อหลอมวัฒนธรรมเพราะเรามีการติดต่อกันเหมือนปัจจุบันนี้แหละที่เรามีการติดต่อสื่อสารกับคนทั่วโลกเพราะนั้นไม่น่าแปลกใจที่ที่นักเรียนจะแต่งกายแบบ แบบอะไรอะ เอาหมวกมาใส่เห็นแต่ลูกตาหัวก็มีแต่ขนมิ้งทั้งที่อากาศร้อนแทบตายนะ ก็ไปชอบอะไรก็ทำอย่างนั้นเพราะเห็นในสื่อหรือว่าเห็นในเรื่องในเรื่องเราติดต่อกันชอบอันไหนก็จะทำแบบนั้น ทีนี้ในสมัยก่อนเนี่ย การติดต่อกันหรือเวลาเราจะรับรูปแบบอะไรมาสักอย่างเราจะมาเขียนเราจะมาดูหนังดูละครมันไม่ได้มาเร็วไปเร็วออนไลน์เหมือนตอนนี้ใช่ไหมคะมันก็จะต้องไปทางเรือมันจะต้องเดินเท้าไป เพราะฉะนั้นในเรื่องของเอ่อการรับเอาประเพณีวัฒนธรรมของต่างชาติเนี่ยมันก็จะค่อยๆซึมเข้ามาแล้วก็ มาเป็นมาเป็นแบบฉบับของเรา นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นผ้าเป็นชุดเป็นภาษา ขนมอาหาร เป็นแบบไทยหมดเลยใช่ไหมเอ่ยแล้วเราก็พยายามคงรักษาเอกลักษณ์เอาไว้ นะถือว่าเราเป็นประเทศชาติที่มีวัฒนธรรมอันโดดเด่นในภูมิภาคนี้นะมันก็เหมือนกับประเทศอื่นๆทีนี้ก่อนหน้านี้เราก็รับอิทธิพลมาจากอินเดียแล้วก็จีนอันนี้ให้นักเรียนดู ก็คือช่วงที่ศาสนาเจริญรุ่งเรืองทำให้เรามีปราสาทมีสถูปมีเจดีย์เยอะแยะมากมาย ก็คือในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชพระเจ้าอโศกเนี่ยเป็นกษัตริย์ของอินเดีย นะ ครั้งหนึ่ง เคยทำความผิดอันใหญ่หลวงเกิดสงครามฆ่าคนทั้งประเทศทั้งบ้านทั้งเมืองพระองค์ก็เกิดความ เขาเรียกอะไรสำนึกผิด นะสำนึกผิดก็หันมาทางพระพุทธศาสนา นะในสมัยนั้นก็มาเรียนรู้ในเรื่องของพระพุทธศาสนาในเรื่องของบาปบุญคุณโทษพระพระองค์ก็เห็นว่าสิ่งที่พระองค์ทำมาเนี่ย มันทำไมมันเป็นบาปอันยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นที่เหลือชีวิตที่มีอยู่เนี่ยก็ยกให้กับพระพุทธศาสนา ก็เลยพยายามที่จะฟื้นฟูศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมากๆแล้วก็เอาไปเผยแผ่ไปทั่วๆนะรวมไปถึงสร้างบรรดาบรรดาอะไรนะปราสาทสถูปเจดีย์นะอันนี้ที่พูดเนี่ยเพราะมันมีหลักฐานที่สำคัญที่นักเรียนเห็นเสาเป็นต้นๆไหม เออเวลาท่านไปที่ไหนท่านก็จะไปสร้างเสาอันใหญ่โตมโหฬารบนนั้นก็จะจารึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา อันนี้เขาเรียก เป็นหลักฐานที่สำคัญว่าในสมัยของท่านนั้นมีมีความเจริญรุ่งเรืองมากก็แผ่มาถึงในส่วนที่เป็นเป็นดินแดนสุวรรณภูมิแถบนี้ด้วยอย่างที่ครูได้เคยบอกนักเรียนไปแล้ว นะคะอันนี้นักเรียนก็ลองดูอย่างอื่นบ้างอันนี้อะไร เป่าเป่าอะไรคะ เป่าสังเคยเห็นไหม เราเห็นในพิธีอะไร พิธีพราหมณ์เวลาเข้าบวงสรวงพระพรหม เทพเจ้าทั้งหลายเนี่ย นักเรียนเคยเห็นไหมคะเคยเห็นแค่ถ่ายทอดรายการโทรทัศน์ไหม มีคนชุดนุ่งชุดนุ่งขาวห่มขาวและผมมวยที่ท้ายทอย มีสายศีลมีน้ำมนต์ประพรม เวลาเขาเปิดกองถ่ายภาพยนตร์เอ้าเปิดหนังเรื่องใหม่มีการบวงสรวงเสียบธูปมีดาราไปเห็นไหม ประมาณนั้นประเพณีประมาณนั้นแต่อันนี้มีการเป่าสังเป็นเป็นประเพณีของพราหมณ์ที่มาจากอินเดีย ของเรามีไหมประเพณีเกี่ยวกับน้ำสังมีไหม มีไหมมีมีมี พิธีอะไรที่เกี่ยวกับสัง รดน้ำสัง เวลาแต่งงานไง น้ำที่ออกมาจากสังนั่นน่ะ มีไหมคะเคยเห็นไหม เออเคยเห็นซะบ้างก็ดีอันนี้อะไร ปี เครื่องดนตรีเครื่องดนตรีนะ ปีชวา ปีอะไร เครื่องเป่าทั้งหลายนะบางทีบางชิ้นที่เป็นของไทยที่เป็นดนตรีไทยเนี่ยก็รับมาจากประเทศต่างๆแบบนี้แหละ นะ อันนี้อะไรมงคล้องกลองอะไรพวกนี้อันนี้เขาเรียกอะไรเรามงนะใช่ไหมใช่มงไหมมงนะ เอาไว้ทำอะไรมง เอาไว้ตีมันดังยังไง มันดังมงมงใช่เปล่ามันเป็นอะไร เออมันเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะ เออ เออทำจังหวะเพื่อนบอกอันนี้อะไรเอ่ย อ่าสุดยอดนาฏศิลป์ไทยก็คือโขน โขนเคยดูเคยดูโขนไหม โอ้พวกเราไม่มีโอกาสได้ดูเห็นตัวเป็นๆของโขนหรอกน้อยมากอยู่ที่ไหนเนี่ย เขาจะแสดงเวลามีโอกาสอันสำคัญสำคัญหรือบางโรงเรียนที่เขามีศักยภาพเขาก็มีสอนโขนให้เด็กๆใช่ไหม ใช่โขนนี่มีตัวอะไรบ้างล่ะ มีมีตัว มีตัวละครคืออะไรพระลักษณ์พระรามทศกัณฐ์นางสีดา ตัวขาวขาวเกาคางยิกยิกนั่นคือตัวอะไร หนุมานนะหนุมาน นะเป็นเรื่องของฝ่ายดีฝ่ายชั่วทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว คนไหนที่เป็นคนโกงก็ต้องแพ้คนที่เป็นคน คนโกงแพ้คนอะไร แพ้คนดีนะอันนี้เราก็รับมาจากอินเดีย นะแล้วเราก็มาปรับมาเป็นการแสดงเป็นเอกลักษณ์ของไทยเพราะนั้นท่าทางต่างๆนะก็จะ ก็จะเป็นแบบไทยที่เป็นเอกลักษณ์ ตัวหนังสือ อักษร จารึกบนใบลานข้างล่างเป็นอักษรโบราณ นะปรับเปลี่ยนมากลายเป็นภาษาไทยอักษรไทยในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนมาจนเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นภาษาไทยของเรา นะคะ อ้าวทีนี้ดูอิทธิพลด้านภาษา สิ่งที่เราใช้เวลานักเรียนสวดมนต์ สวดมนต์เวลานักเรียนสวดมนต์ท่องเป็นภาษา บาลี นะภาษาบาลีภาษาสันสกฤตนะ คำบางคำที่เราใช้เยอะแยะมากมาย นะเป็นภาษาบาลีและสันสกฤตอันนี้มาจากพุทธศาสนา นะด้านภาษา ก็นักเรียนก็คงเรียนในภาษาไทยบ้างมีไหมคะมีไหม ภาษาไทยที่เป็นมีรากศัพท์หรือรากคำมาจากภาษาอื่น หรือยกเอามาทั้งหมดเลย มีไม่มี อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างเนี่ย อ้าวนี่จะอาศัยนักเรียนเรียนภาษาไทยมาแล้วไม่ได้เลยเหรอ มีบ้างไหม ภาษา ไม่มีเลยเหรอคะ โอ้ แล้วคุณครูจะรู้ไหมเนี่ย เอ้าคำว่าอะไรบ้าง ไม่รู้ไม่รู้เพราะนั้นฝากเด็กๆไปนะภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทยแท้ๆเนี่ยเอามาจากบาลีสันสกฤตเนี่ยมีมีเยอะมากเลยค่ะมีเยอะ อ๋อสาธุสาธุ อืม มันมีมากกว่านั้นหรอกค่ะ อืมคุณครูคิดว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะน่าจะได้นะ อืมไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ให้รู้ว่าเราเอาภาษาเข้ามาใช้ นะเราเอามาเดี๋ยวเราก็ไปเรียนรู้เอาในวิชาไหนวิชาภาษาไทยนักเรียนก็ต้องรู้อยู่แล้วอ้าวทีนี้อิทธิพลด้านภาษา ต่อไป ด้านสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมก็คือสิ่งก่อสร้าง นะสิ่งก่อสร้าง แล้วก็มีด้านนาฏศิลป์และวรรณกรรม นะนาฏศิลป์และวรรณกรรม ส่วนใหญ่แล้วพื้นฐานเนี่ยที่มันมาเนี่ยมันมากับสิ่งเหล่านี้มากับพระพุทธศาสนา นะไม่ได้มาเพราะการศึกสงครามอะไรทั้งนั้นเราติดต่อกัน อินเดียจีนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะค้าขายแล้วก็ในด้านการทูตเป็นแบบสัมพันธไมตรีสิ่งเหล่านี้ก็จะตามมานะ อ่าทีนี้ลองดูอันนี้ทบทวนเด็กๆเท่านั้นเองอันนี้เป็นจิตรกรรมฝาผนัง นะอันนี้เป็นอะไร เทวรูปเป็นเทวรูปที่เคารพบูชาตามลัทธิหรือตามศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็เรานับถือชาวพุทธบางคนก็นับถือด้วยถูกไหม
ครับ
พระอะไร
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นอันนี้มันสะสมนะคะสะสม อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นพระพุทธรูปเหมือนกันแต่รูปแบบแบบอินเดีย นะรูปแบบแบบอินเดีย เห็นดูนะ เห็นไหม อ่ามีการเป่าสัง นะเนี่ยคือพราหมณ์เป็นพราหมณ์เขามาทำพิธี นะคะ อันนี้เครื่องดนตรีนะเครื่องดนตรีที่เรารับเอามา แล้วก็เนี่ยวงอะไรเขาเรียกปี่พาทย์วงมโหรีอย่างเงี้ยนะ เออ การแสดงนะการแสดง อ่ะ ลองดูการแสดง อันนี้เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ หุ่นละครเล็กนะหุ่นละครเล็กโจหลุย อืม ประมาณนั้นนะประมาณนั้นมีหลายรูปแบบมีของโจหลุยมีของอันนี้ของท่านอะไร จักรพันธ์โปสยเกตนะคะ ที่เขียนภาพลายไทยสวยๆนักเรียนที่เขียนภาพจิตรกรรมลายไทยสวยๆ ต่อไป อิทธิพลของจีนด้านภาษานะ เคยดูเคยดูงิ้วไหม
เคยครับ
เคยดูไหม เออเคยดูไม่ดู เออเวลาดูงิ้วเวลางิ้วเขาจะออกมาเขาทำยังไง เวลาตัวตลกมันออกมามันทำยังไงตัวตลก ดูเวลาดูงิ้ว ออกมาทำเสียงยังไง ว้าแชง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 ใช่ป่ะอ่า อัวชื่อตังโต๊ะอ่า แล้วก็อะไรล่ะเคยได้ยินป่ะ อ่า แล้วก็อะไรนะพ่ออัวชื่อ ชื่ออะไรไม่รู้อะแต่จำได้แม่อัวชื่อเก่าอี อ่า แล้วก็อัวเอาโต๊ะมาตั้งอัวก็นั่งบนโต๊ะ นั่นแหละ เคยดูหรือเปล่า ไม่เคยดูโบราณนักเรียนนะไม่โบราณเท่าครูเลย นะครูก็เป็นเด็กๆจำไม่ได้ละ แต่ชอบมาก เเวลาการแต่งกายอะไรออกมาเนี่ยจะสวยงามแต่เครื่องดนตรีมันต้องกระจัดกระจายเสียงมาก่อนเลยนะดังกังวานมาก่อนเลยพร้อมกับเสียงวาก มาแล้ว เคยได้ยินใช่ไหมอ่าทีนี้ภาษาที่นำมาใช้เมื่อกี้ไม่มีตัวอย่างบาลีสันสกฤตทีนี้มีแล้วภาษาจีนมีเยอะแยะเลย อืม อ้าวผ่านนะผ่านเอาให้ให้ดูว่าอะไรมันเป็นอะไรเท่านั้นแหละสถาปัตยกรรมด้านนาฏศิลป์และวรรณกรรมเนี่ยมันก็จะมีมันก็จะรวมสถาปัตย์นาฏศิลป์วรรณกรรมก็จะให้นักเรียนดูยกตัวอย่างเช่นในรูปนะ ดูอาคารต่างๆหรือว่าที่ที่ตามเขาเรียกอะไรศาลเจ้าอ่ะ ใช่ไหม นะก็จะมีสิ่งก่อสร้างแบบนี้ ไม่ใช่เพิ่งมีมีมานมนานกาเลแล้วนะนานเพราะเราติดต่อกันมานานแล้ว นะคะ อ่าอันนี้เป็นศาลเจ้า เอ่อเป็นสถานที่วัดวาอารามต่างๆก็เป็นศิลปะแบบจีนก็มี นะคะแบบจีนก็มี เห็นไหมสีแดงเป็นหลักนะคนจีนต้องสีแดงเป็นหลักอ้าวต่อไป อันนี้ อ่า วัดมังกรกำมลาวาส ชื่อเสียงโด่งดังคนไทยเชื้อสายจีนจะต้องไปที่นี่เคยไปไหว้บ้างหรือยัง อืมไปดู มีเยอะแยะอยู่กลางกรุงเลยวัดอะไร อันนี้ซุ้มอะไร ซุ้มประตู นะ มีอยู่ทั่วไปเพราะนั้นมันก็เหมือนรูปแบบไทยๆอันนั้นอะไรคะอันนี้ทำอะไร เล่นอะไรขิม ขิม ใช่ไหม อันนี้ขิมไหม อ่า ขิม นี่ไงมาแล้วอันนี้เป็นพระเอกนางเอกไม่ใช่ตัวตลกใช่เปล่าอันนี้งิ้วนะอืม เวลาดูเราก็ดูหนังจีนเมื่อคืนคุณครูก็ดูรายการอะไรนะที่ก็มีแห่เนี่ย เอ่อมีเชิดสิงโตมีแห่มังกรเต็มเลยดูหรือเปล่า อ่าดู นะอันนี้เป็นอิทธิพลของอินเดียและก็จีนอ่านจบหรือยังสามก๊ก ไหนใครอ่านใครอ่านวรรณกรรมสามก๊กบ้างยกมือ ไม่อ่านเหรอคะเด็กๆไม่อ่านเฉยมากอืมต้องอ่านนะ จะได้มีวิทยายุทธมีปัญญาปราดเปรื่องต้องอ่านสามก๊กถ้าอ่านจบแล้วรู้เรื่องทันทีนี่คบไม่ได้เลยแสดงว่าเข้าใจหมดทุกเรื่อง นะต้องอ่านนานๆหน่อย อ่าก็อ่านนักเรียนมันมีอะไรเยอะแยะมากมายมันมีความฉลาดมีวิธีการอะไรเยอะแยะนะเพิ่มพูนเพิ่มพูนความรู้ อ้าวต่อไป อันนี้คือสิ่งก่อสร้างอ้าวหยิบกระดาษขึ้นมา วันนี้มีสิบข้อ